ปลูกข้าวค่ะ คือขายข้าวพันธุ์นะคะ เราต้องเก็บรายละเอียดทุกขั้นตอนนะคะ แม้แต่หัวคะนาเพื่อเราจะได้ส่งพันธุ์ได้อย่างมาตรฐานนะคะ โรคแมลงโรคพืช แต่เรามาพูดถึงที่เป็นปัจจัยหลักที่ชาวนาต้องพึงระวัง คือหนอนกอ ช่วงแรกที่หนอนกอมันจะระบาด แล้วเราจะดูจากตัวบินก่อน ถ้าอาจแปลงไหนที่มีตัวบินเยอะๆเราเกียมได้เลยว่าน่ะและสัญญาณของหนอนกอ
ทุกปีมันก็ต้องมีจะมากหรือน้อย ตรงกลางต้นน่ะมันจะเป็นไส้ แดงทำลายข้าว
สมมุติว่าจะเราจะได้ประมาณสักไร่ละตันหรือตันเศษๆอันเนี้ยมันจะเหลือประมาณ หกสิบหรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ถ้าเกิดเรารู้จักป้องกันที่ดี มันก็ไม่สามารถทำลายเราได้ ส่วนตัวที่บ้านเลือกแอมพารา แอมพารานี่มันคุ้มครองยาวนานกว่านะ แบบยาท้องตลาดทั่วไป ต้องฉีดซ้ำ ถ้าเราฉีดซ้ำๆบ่อยๆเข้า เป็นดื้อยาไง เราเอาครั้งเดียวให้จบไหม ก็เห็นผลเลยนะ หยุด หยุดทันที แล้วไม่สามารถกระจายไปต้นอื่นได้ สำหรับแอมพารานี่การันตีได้เลยว่าไม่ต้องซ้ำ
ก็เท่าแก่ยาแนะนำว่าเออตัวนี้นะแอมพาราใช้ครั้งเดียวแล้วจบอ่ะพอเราจะจ่ายเนี่ยเราเจ็บเจ็บที่ใจอ่ะพอใช้แล้วมันจบอ่ะ สักประมาณข้าวสามสิบห้าวันถ้าเราใช้นะมันก็จะไม่มีปัญหาป้องกันไว้ก่อนมันจะดีฝ่าหนึ่งขวดต่อห้าไร่พอเรา สามสี่ วันเราฉีดไปแล้วเนี่ยมันจะดันใบเก่าเราออกมาพอใบเป็นเหี่ยวเต็มที่แล้วมันจะดันใบใบใหม่ขึ้นมาแอมพาร่าเนี่ยมันก็จะดีฝ่าถ้าเกิดฉีดสองรอบมันมันเป็นว่าถ้าเสียทั้งค่าแรงค่ายาขาดไม่ได้เลยตัวนี้ขาดไม่ได้เลยเพราะอากาศร้อนจัดตัวอื่นสู้ไม่ได้แน่นอน
ใช้ตัวแอมพาราค่ะ ดูแล้วมันก็เป็นเยอะแต่มันก็อยู่ น้องเซลล์บอกว่าสามวันนะหาย พอสามวันไปดูอย่างน้องเซลล์ว่าเออเราก็ดีใจแล้วหาย เราไม่ต้องจ้างเขามาฉีดซ้ำอีกทีอะจ้ะ ต้นเขียวคือว่าไม่เป็นใหม่แล้ว ฉีดครั้งเดียวไง
แอมพาราก็ใช้มาตลอดนะฉีดก่อนเลยละเดือนก็เอาแล้วไม่รอเป็นแล้วมันใจคอไม่ดีแอมพารามันอยู่เลยคุ้ม แล้วมันฉีดไปซ้ำแซะเพราะคิดเฉลี่ยแล้วทุกอย่างชัวร์กว่าตัวอื่นถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ถ้าลองแล้วจะติดใจ ว่ามันดีขนาดไหน
สำหรับแอมพาร่าเนี่ยนะครับก็เราก็ต้องบอกเขานะครับว่าขายตัวนี้ลงพืชแบบนี้นะลงหนอนกอนะถ้าเกษตรกรได้ซื้อไปใช้แล้วเนี่ย รับประกันนะครับว่ากลับมาใช้ซ้ำแน่นอนมันเป็นคำพูดที่ติดปากสำหรับทางร้านอยู่แล้วครับว่าเขาฉีดแล้วเขานอนหลับสบายไม่ต้องกังวลว่ามันจะหยุดมา เพราะว่าฉีดแล้วเนี่ยมันอยู่แน่นอน จริงๆแล้วมันจ่ายแพงกว่านิดนึงแล้วมันจบเลยถ้าไปใช้ยาถูกๆเนี่ยอันนั้นละเสร็จ
โอ้ยาคอร์เทวาใครๆก็รู้จักอยู่แล้วครับแอมพาราเขตนี้ค่อนข้างจะออกดีครับเพราะว่าเป็นเป็นหมัดน็อกเรื่องหนอนกอเลยคือแถวนี้ถ้าระบาดก็จะระบาดหนักมากแอมพาราตอบโจทย์มากครับคือถ้ามันเยอะจนไม่ไหวแล้วเขาจะนึกถึงแอมพาราเป็นอันดับแรกครับด้วยกลุ่มสารที่ยังไม่ค่อยซ้ำใครในตลาดทำให้ได้ผลค่อนข้างดีมากครับยังไม่มีตัวไหนที่จะมาใกล้เคียงกับแอมพาราในเรื่องประสิทธิภาพได้ครับยาตัวนี้ค่อนข้างพิเศษมันจบจริงครับเขาก็เกิดการบอกต่ออุ่นใจครับเพราะว่ามีหมัดน็อกอยู่ในร้านอยู่แล้วแอมพาราเจ็บแต่จบครับ
มันเจ็บแต่จบนะฆ่าหนอนหมดแค่ข้ามคืนอะ
มั่นใจแอมพาราจะใช้ต่อไปค่ะ
แอมพาราเจ็บแต่จบครับ
เจ็บแต่จบไม่ต้องกลัวฤดูนี้เอาได้เลย